มาเด้อมาเด้อดวงพยากรณ์มาแล้วเด้อฟ้าวมาฟังกันเด้อ ดวงหน้าที่การงานก็มี ดวงความรักก็มี ดวงสุขภาพก็มี ดวงโชคลาภก็มีฟ้าวมาฟังกันเด้อ เดี๋ยวก่อนหมู่เจ้าเข้ามาฟังดวงหมู่เจ้าอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันแหน่เด้อ
ต่อไปสิเป็นการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่สำหรับคนเกิดปีจอเด้อครับ ในภาพรวมคนเกิดปีจอในเดือนกุมภาพันธ์เป็นจั่งใดเนี่ย กะ ภาพรวมนั่นกะ เตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับเหตุการณ์ที่บ่ค่อยพึงประสงค์เหตุการณ์ที่บ่อยากให้เกิดขึ้น เด้อครับ เพราะว่า มันมันสิอั่น ถ้าเราบ่เตรียมตัวเตรียมใจไว้ มันเกิดขึ้นกะทันหัน มันอาจสิ บ่สบายอกสบายใจไปหลายกว่านี้ก็ได้ บ่ควรไปยึดติดในสิ่งที่ผ่านมา เด้อ ยึดติดหลายมันก็เป็นทุกข์หลาย เออ เออ ก็ประมาณนี้นะครับในภาพรวม ไอ้การงานเป็นจั่งใดการงานนี่ก็บ่ค่อยสู้ดีเด้อ เจอเรื่องกดดัน หลายทั้ง เรื่องจิตใจเรื่องอารมณ์ เพราะว่าหยัง เพราะว่า เราอาจสิมีหนี้มีสินแต่ว่าเรางานเราเนี่ย มันมัน เฮ็ดงานใช้หนี้บ่ทันเว้าง่ายนะเว้าเว้าเว้าอั่น เว้าให้เข้าใจง่ายมันก็เลยอาจสิเป็นการกดดันก็ได้ แต่ว่าจั่งใดก็ อย่าคิด ที่สิไปหางานใหม่เด้ออย่าใจร้อนเป็นเด็ดขาด เพราะว่า งานใหม่น่ะมันขี้ร้ายกว่าเก่าบอกไว้เลย งานใหม่ขี้ร้ายกว่าเก่าให้คิดใจเย็นๆ ให้ปรับปรุงงานแล้วก็เฮ็ดใจให้สบายๆเด้อครับสำหรับคนเกิดปีจอในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ การเงินน่ะเป็นจั่งใดการเงินน่ะ มีเกณฑ์เสียทรัพย์เด้อมีเกณฑ์เสียทรัพย์ เสียทรัพย์ญ้อนหยัง อาจสิเป็นเสียทรัพย์จากไอ้อุบัติเหตุก็ได้เออ เสียทรัพย์จากไอ้การซื้อของมาใช้ในการทำงานก็ได้เออ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าหยัง เพราะว่าหยังที่ว่าเสียทรัพย์ในการซื้อของมาใช้ในการทำงานเนี่ย ถึงถึงว่าบ่ดี เพราะว่า เจ้า อาจสิใจร้อน ใจร้อน แบบเฮ็ดเฮ็ดงานได้บ่ได้ดังใจเลยอาจสิหงุดหงิดนะ ทำลายข้าวของ พอทำลายข้าวของไปแล้วก็ต้องซื้อมาใช้งานใหม่คือเก่าจั่งซี้นะแต่ว่าเสียทรัพย์จากที่เกิดจากการทำงาน ส่วนเสียทรัพย์จากจากเกิดอุบัติเหตุนั่นก็ บอกไว้ให้ได้ระวังระวังไว้เนาะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะ ใจเย็นๆใจร่มๆตั้งสติดีๆมันสิค่อยบ่ได้เสียหายไปหลายกว่านี้ ความฮักเป็นไงความฮักเนี่ย ความฮักเนี่ยต้องปล่อยวางเด้อดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเด้อต้องปล่อยวางต้องปล่อยวาง อืมในเดือนกุมภาพันธ์นะต้องปล่อยวางใจเย็นๆปล่อยวาง หันมาดูแลใจเจ้าของดีที่สุดนะ เพราะว่าชั่วโมงนี้นะ ถ้าต่างคนต่างใจร้อน ต่อกันนี่มันบ่เกิดผลดีดอกชั่วโมงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ โชคลาภเป็นไงโชคลาภก็ ก็คือว่าแหละมันสัมพันธ์กันไปหมดเนี่ยการงานการเงินความรัก สุขภาพโชคลาภเนี่ยมันก็ บ่ค่อยดีปานใดมันเดี๋ยวนี้บ่ค่อยดีปานใดแต่ว่าก็ สวดมนต์ทำบุญเด้อ เดี๋ยวมันจะได้เป็นการสร้างเสริมบารมีเฮา มันจะได้เป็นการ เสริมบารมีเฮาเด้อ แล้วอีก เมื่อกี้เรื่องสุขภาพเนาะ สุขภาพเนี่ยก็บ่ค่อยดีเด้อบ่ค่อยดี เออบ่ค่อยดีปานใดก็อย่าหักโหมในด้านการงานแล้วก็อย่าคิดหลายเออ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุนำอืม เราทิปเสริมชะตาสำหรับคนเกิดปีจอในเดือนกุมภาพันธ์เฮ็ดจั่งใด คือเจ้ามีเกณฑ์เจออุบัติเหตุนะในเดือนกุมภาพันธ์เพราะหยังเพราะ เจ้าคิดหลายเจ้าอันทำงานหนักเว้าง่าย เบอร์นะเว้าง่ายเบอร์นะ ก็ได้แก้เคล็ดลับโดยการไป บริจาคเครื่องมือแพทย์ รัฐล่วงหน้าแทนที่แทนที่เฮาสิเอาตัวเฮาไปรักษา แทนที่เฮาสิเอาตัวเฮาไปรักษาให้แพทย์ให้ให้หยังเขามีรายได้ เสียเงินเพราะการรักษาเพราะไงเนาะ เฮาก็เอาเสียเงินเพราะการบริจาคดีกว่าบ่ต้องเจ็บตัวเออนี่คือเคล็ดลับ สำหรับการเสริมดวงชะตา ของคนเกิดปีจอในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เด้อ จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อสวัสดีครับ
หมู่เจ้าพากันฟังดวงแล้วอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อ ไผกดขอให้ถูกหวยงวดนี้เด้ออย่าลืมเด้อไปก่อนเด้อฮักเด้อจุ๊บๆ